มาดูสภาพเด็กๆครับผม พามาเที่ยว สี่ตัวเลย หมูเด้ง กังฟู หมูปิ้ง แล้วก็หมูตุ๋น ตุนไม่เอาลูกไม่เอาลูก ไม่ดื้อลูกไม่ดื้อไม่ดื้อ สี่ตัวครับ นี้กลับมาจากทำงานก็ต้องพา ออกมา เที่ยวเล่นข้างนอก ตุนเอ้ย จากสภาพ ก็พาเด็กๆออกมาเที่ยวครับ ตุน มานี่ มาแล้ว มันขี้อ้อนตัวนี้ขีดจะขี้อ้อนหน่อยครับผม ไปลูกไป เอาเที่ยวไหนลูกไป ตุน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  ไม่เอาลูกไม่เอาลูก ยังพาออกมาเที่ยวออกมาเล่นตลอดครับ มีหมาสามสี่ตัวเนี่ย เราเลิกงานมาสิก็พาเขา ตอนเช้าก็ต้องพามาเที่ยว เลิกงานก็ต้องพามาเที่ยว ว่าทำให้เขาหายเครียด เล่นกันเบาๆนะลูก ตูนครับ ตูนครับ ที่เราต้องบอกเขาตลอดว่า อย่าเล่นกันหนัก อย่าเล่นกันแรง ไหนไหนไหน ตูน